เราภาคภูมิใจในตัวทีมงาน ที่ รักษาทรัพย์สินของบริษัท
อาจารย์สังคมจะนำความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยมาเพิ่มเติมให้กับพวกเรา
หวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับความรู้ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ กับที่ไซต์นะครับ เพื่อให้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดในส่วนของ Check Security
Security ของท่าน คุยกัน เราเคยรู้ไหมว่าใบอนุญาตนี้จริงหรือเท็จ ตรงหน้าหน้าที่ออกมาแบบนี้ แจ้งโครงการนะครับเขามีการโครงการกันอยู่ก็คือติดต่อมาแน่นอนเลย
นะครับ อีกส่วนว่าเราจะหา
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเสนอด้วยปากหรือด้วย ปิดถนนทำให้รถเลี้ยวลำบากไม่นาน รถสิบแปดล้อ เลี้ยวไม่ได้ การอาชีพ Security ต้องหัดเขียนให้เป็น การก่อสร้างนอกจากสถานที่แล้วท่านต้องพิจารณาอะไรครับ นะ อาจจะสาม จากไซต์งาน
ครับ ช่วยได้ ระบบ เป็นระบบความปลอดภัย
พฤติพลชัยรัตน์ครับ อยู่
โอ อี ศูนย์ศูนย์
ดูแลได้
อยู่ใน
ที่จะอยู่ที่หนึ่งนาทีก็เลยทำ และที่ดี
ใช้งานสากล
เด่นแล้วก็ นะครับในเรื่องของความคิดให้เป็นหลักการเดียวกันไปในทางเดียวกัน อันนี้ผมว่าน่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยดี
บรรยากาศตอนพักเที่ยงนะคะ ระดับผู้บริหารทานข้าวน่ารักกันมากเลยดู
มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดไป สาธุอาจารย์สังคมสายทองขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ฤทธา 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 ฤทธา